ฉันเอาเห็ดน้ำเต้าดินไปโยนลงทะเลแล้วนะ โพไซดอนยังไม่เอามาให้ฉันอีกเหรอ โอ้โห รอนานแล้วเนี่ย ยังไม่เอาอะไรมาอีก ถ้ายังเอาอาหารมาให้ฉันก็ยังดีกว่า ก็ยังใครแน่อยู่ เฮ้ยก็ยังดีกว่าที่จะไม่ให้เงินหรือไม่ให้อาหารมา เฮ้ยมันกล่องอะไรอะ่ะ มันลอยมาแล้วนะ อีกแป๊บเดียวก็จะลอยมาหาเราแล้วนั่นน่ะ ดูดิมันลอยมาถึงแล้ว ดูดิมันขึ้นมาเองเลย สงสัยจะเป็นกล่องของโพไซดอนมั้ง กล่องวิเศษที่มันจะลอยมาหาฉัน เดี๋ยวฉันจะเดินเข้าไปก่อน เฮ้ยปูมันขึ้นมาล่ะ แล้วน่ะ เออมันมีปูอยู่ข้างในด้วย มันจะกินฉันไหมเนี่ย เดี๋ยวฉันช่วยแกเอง โอ้โห มันตายแล้วเนี่ย เราเอาไปเผามันเถอะ10 นาทีผ่านไปไวอย่างกับผมตัดต่อ โอเคมันสุกได้ที่แล้ว เราก็เอามันมาแกะกินกันเลย โอเคเราแกะมันละ จบ